ใบหน้าของมนุษย์นะครับ ริ้วรอยไหนที่ไม่ควรจะมีมากที่สุดเลย
จริงๆมันก็มีนะคะ เพราะถ้าเป็นในเรื่องของหน้าผากเนี่ยนะคะ ถ้ามี ถ้ามีริ้วรอยเนี่ยก็คือเรื่องของความคิดที่คนจีนเรียกว่าเปรียบเสมือนท้องฟ้า
หน้าผากคือท้องฟ้า
อ่า หน้าผากคือท้องฟ้า ถ้าท้องฟ้าเนี่ยมีริ้วรอยมีอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีปัญหาเหมือนกัน
คือเป็นริ้วรอยที่ปรากฏความเครียดอยู่บนผิวหน้าเป็นสัก
อุปสรรคใช่ค่ะอุปสรรคเช่นเดียวกัน ถ้ามีริ้วรอยที่ร่องแก้มเมื่อไหร่เนี่ยลูกน้องเบียดเบียนเพื่อเมื่อนั้นเลยค่ะ
ครับ
อำนาจเราก็ถูกลิดรอนเหมือนกันนะคะคุณเอ
อาจารย์อายุเท่าไหร่ครับ
ถ้าปีหน้าคือเจ็ดสิบ ใช
แต่นี่เจ็ด่สิบอาจารย์ยังเต็มด้วยเต็มด้วยพลัง สมมติดวงเราไม่ดีอ่ะถ้าผิวเราดีมันจะช่วยไหมมันช่วยกัน
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าถ้าพูดถึงตามหลักของผู้หญิงก่อนนะคะ
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยต้องผิวพรรณละเอียด ผิวพรรณเนียน
อืม
ชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สบายค่ะ ความมีริ้วรอยมันก็ต้องมีบ้าง
ก็คือธรรมชาติของเรา
ธรรมชาติ แต่เราสามารถสกัดเขาได้ไหมล่ะ
สกัดได้ครับ
สกัดก็คือในการดูแลเขาไงคะ ไม่ใช่ปล่อยให้มันเป็นโหนะคะ เหมือนกับเนื้อที่มันตากแห้งๆแกรนๆน่ะ
อืม
อาจจะมีของอะไรดีๆ เราก็มีคนแนะนำเราก็นำมาใช้สิคะ มันไม่ได้เสียอะไรนี่
บอกได้ไหมครับว่า <laughs> คืออะไร
ได้เลยค่ะ ที่อาจารย์ใช้อยู่ใช่ไหมคะ ก็คือตัวเซรั่มตัวหนึ่ง ก็คือตัว เอ็น เอ ดี
เอ็น เอ ดี เอ Reversing Serum
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะขวดสีเขียว
ตัวนี้เลยใช่ค่ะตัวสีเขียว
แวววาว
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
เนี่ยเขาดูอ๋อใช่ใช่
นี่ไงคะ
ผมใช้ตัวนี้
แต่พอมาใช้ตัวนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ก็เนี่ยสังเกตตัวเอง เราจับลงไปนะคะ มันก็จะเด้งติดมือเรามาเลยค่ะ นะคะ อาจารย์ถึงได้มั่นใจไงคะว่าถ้าเราใช้แล้วเราดี เราบอกต่อ
ครับ
หลายอย่างทำให้ทุกคนเหมือนมีความ มีความรู้สึกว่า เออ โงเห้งผิวพรรณเขาดีขึ้น
อืม
มีความสุขทางด้านจิตใจ แล้วยิ่งอาจารย์มาทำงานทางด้านนี้ แล้วก็อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโงเห้งด้วยอะนะคะ
ครับ
ถ้าอาจารย์หน้าอาจารย์เนี่ยเป็นผิวเปลือกส้มเปลือกส้มโอ แล้วมาใช้ตรงนี้เนี่ย ใครจะมาน่าเชื่อถือเรา เราก็ต้องดูแลตัวเองไว้ก่อน
พอใช้แล้วมันมันเปลี่ยนไปยังไง
แต่พอเราใช้ไปปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่าเส้นที่มันที่มันเนี่ยมีมีริ้วรอยเนี่ย มันจางไป แล้วเนื้อตรงนี้มันจะฟูขึ้นมาค่ะ มันจะฟูขึ้นมาเลยนะคะ
อืม
ก็คือเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะคะ
แต้มจุดต่างๆนี่คือผิวจริงๆเลยนะคุณผู้ชม
แล้วก็แตะก่อนนะคะ ที่แก้มก่อนก็ได้ค่ะ
อายุเจ็ดสิบ ไม่น่าเชื่อ
นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะคุณเอ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ
โปรพิเศษนะครับสำหรับแฟนรายการตามรอยนาคราชนะครับวันนี้ เอ็น เอ ดี เอท Reversing Serum ราคาข้างกล่อง หกพันสี่ร้อย บาทนะครับวันนี้เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังแถมอีกหนึ่งขวดนะครับแต่สำหรับแฟนรายการตามรอยนาคราชนะครับวันนี้พิเศษขึ้นไปอีกครับเมื่อกดรับสิทธิ์ตอนนี้นะครับเราจะแถมอีกหนึ่งขวดเป็นสามขวดนะครับในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับโปรพิเศษวันนี้นะครับเฉพาะแฟนรายการตามรอยนาคราชเท่านั้นซึ่งผมไปขอเจ้าของแบรนด์มาเพียงหนึ่งร้อยสิทธิ์เท่านั้นครับสำหรับวิธีกดรับสิทธิ์ก็ทำได้ง่ายๆครับเพียงกดเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้นะครับกดโทรออกรอรับสายแล้วทำตามระบบได้เลยครับ